สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Tanaporn Sirkin วันนี้จะมานำเสนอการใช้คำสั่ง textcolor และ textbackground ค่ะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรการแสดงข้อมูลทางจอภาพค่ะ จะอยู่ในไลบรารี stdio.h #include conio.h ค่ะ รูปแบบนะคะ textcolor จะเป็นรหัสสีค่ะ cprintf จะเป็นข้อความที่ต้องการแสดงผลนะคะ ตัวอย่างการเขียนจะอยู่ด้านขวามือค่ะ ไปนะคะจะเป็น textbackground นะคะ textbackground เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีพื้นหลังตัวอักษรการแสดงข้อมูลทางจอภาพนะคะ อยู่ในไลบรารี stdio.h #include conio.h ค่ะ รูปแบบนะคะ textbackground นะคะ เป็นรหัสสีค่ะ ส่วน cprintf นะคะ เป็นข้อความที่ต้องการแสดงผลค่ะ ตัวอย่างการเขียนนะคะ จะอยู่ด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นรหัสสีนะคะ ที่เราจะเอาไปเขียนในโค้ดของเราค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะ อันดับแรกค่ะ เราไปเข้าไฟล์ กดคำว่า change dir กดคำว่า tc ค่ะ เพื่อหา tep นะคะ เลื่อนลงไป เจอ ep 16ค่ะ คลิกแล้วก็กดคำว่าโอเคนะคะ ต่อไปกดคำว่าไฟล์อีกครั้ง new เพื่อเราจะไปเจอหน้าว่างเปล่า อันดับแรกเราจะยังไม่มีชื่อนะคะ ต่อไปจะทำการเขียนโค้ดค่ะ โค้ดแรกนะคะ เราจะทำการเขียนคำว่า textcolor เพื่อจะใช้ สีที่เราจะนำไปแสดงผลค่ะ สีที่เราจะใช้คือสีแดงหมายเลข 4 นะคะ เขียนป้อนหมายเลข 4 ลงไป ต่อไป cprintf นะคะ cprintf ก็คือ สิ่งที่เราจะแสดงผลหน้าจอนะคะ ทุกครั้งที่เราจะแสดงผลหน้าจอเราใส่วงเล็บแล้วก็ฟันหนูแล้วค่ะ แล้วก็ป้อน คำที่ลงไป สิ่งป้อนคำที่เราจะป้อนนะคะ ก็คือคำว่า tik t i k ตัวอักษรต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราจะไป compile ค่ะ ไม่มี error นะคะ ต่อไป run เพื่อดูผลค่ะ เราจะได้คำว่า tik ออกมานะคะ เป็นสีแดง tik ต่อไปค่ะ เราจะไปเขียนโค้ด textbackground นะคะ textbackground จะเป็นการ แสดงพื้นหลังของคำที่เราจะแสดงผลนะคะ text background เราจะเอาเป็นสีขาวก็คือหมายเลขที่ 15 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ compile ไม่มี error ค่ะ ต่อไป run เพื่อดูผลค่ะ เราก็จะได้ พื้นหลังเป็นสีขาวนะคะ ตัวอักษรเป็นสีแดงค่ะ
Color นะคะ จะอยู่ใน stdon.h ค่ะ เป็น